หลังจากที่กันจอมพลังนี่นะครับได้ใช้ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยเอาไปวางขวางไว้นะครับจนกระทั่งทำให้จีนเทานะไอ้ฟางเนี่ยนะครับ เกิดอารมณ์หงุดหงิดนะครับงุ่นง่านไอ้ฟางนี่คือใครไอ้ฟางนี่ก็คือคนที่แสดงตนเป็นเจ้าของ ในพื้นที่ที่มีข้อพิพาทกันอยู่ระหว่างไทยกับเขมรนะครับ โดยมันอ้างว่ามันเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการแถวนี้ทั้งยวงเลยนะครับแต่หลังจากที่ทางการไทยเนี่ยนะครับกองทัพได้เข้า บุกตรวจยึดแล้วเนี่ยปรากฏว่าด้านหลังของ ห้างหรือตึกอาคารที่ไอ้ฟางจีนเทาเนี่ยไปสร้างเอาไว้เนี่ย นะครับก็ปรากฏว่าไปพบคูเลตขนาดใหญ่ขุดเป็นแนวลักษณะเหมือนกับจะคล้ายๆกับซิกแซกที่เราเคยเห็นของเขมรที่ขุดล่าสุดเนี่ยไอ้ฟางเนี่ยมันขุดคูเลตอยู่ตรงนั้นมีอุโมงค์มีมีอุโมงค์อยู่ข้างล่างแล้วขุดเป็นระยะทางยาวจนถึงเข้าไปในเขมรนู่นนะครับ ส่วนเรื่องที่ว่าไอ้ฟางเนี่ยมันไม่พอใจเนื่องจากว่าทางการไทยนะครับโดยเฉพาะยิ่งคุณกันจอมพลังเนี่ยไปเอาตู้คอนเทนเนอร์ไปวางไปขวางไว้แล้วก็ ไปปิดไม่ให้มันเข้าไปถึงตัวไอ้ตัวร้านค้าของมันที่มันอ้างไว้ซึ่งจริงๆแล้วในนั้นเนี่ย ผมว่ากองทัพนาวิกโยธินของเราเนี่ยได้ไปพบอะไรบางอย่างขึ้นมาถึงมีการปิดเลยนะครับไม่ให้เข้ามาเลยแต่ว่าทางการนาวิกโยธินนั้นเขาไม่ได้เจรจาออกมาบอกเราว่าเขาพบอะไรบ้างตรงนั้น แน่นอนครับว่าบ้านคนธรรมดาเนี่ยใครมันจะไปขุดคูเลตอยู่หลังบ้านจริงไหมครับฉะนั้นไอ้ฟ้านเนี่ยนะครับวิธีการเดียวคือ ผมฝากคุณกันจอมพลังถ้าแม่งเดินเข้ามาหาเมื่อไหร่นะล็อกตัวแม่งกลับแล้วส่งจีนเลยครับเพราะไอ้ฟ้านนี่นะครับ นะจะจับไว้ก่อนนะ ให้สอบสวนแม่งนานๆให้สอบสวนจนกระทั่งเลยวันที่สิบห้าพอวันที่สิบหกให้นาวิกโยธินแจ้งตมมารับตัวส่งกลับจีน ไอ้ฟ้านเนี่ยถูกประหารชีวิต นะฮะถูกประหารชีวิตทันทีเลยเพราะไอ้เฮียนี่จีนเทา นะครับส่วนล่าสุดวันนี้นะครับ นายฮุนเซนได้ออกมาประกาศนะครับว่าเขาจะไม่ยอมให้ทางการไทยหรือกองกำลังนาวิกโยธินของไทยเนี่ยไปไปตั้งตู้ตรงนั้นอีกแล้ว เขาประกาศว่าเขาจะส่งกำลังเข้ามาเพื่อปิดล้อมเราตรงนั้นกูก็เลยงงไปหมดเลยว่าไอ้เหี้ยเราล้อมตึกเราล้อมไปหมดแล้วมึงจะมาล้อมอะไรกูอีกวะเนี่ย โอ้ฮุนเซนตื่นมาก็หัดล้างหน้าแปรงฟันบ้างเนี่ยฟันแปรงเยอะๆน้ำอาบนานๆหน่อยหวีผมให้มันเรียบแป้หน่อยนึงแล้วจิบกาแฟตบท้ายด้วยมาม่ารสหมูสับ <laughs> ฮุนเซนเดือดนะครับหลังจากที่ไอ้ฟ้านเนี่ยนะครับมันมาเมื่อวานนี้นะครับว่าเจอคุณกันจอมพลังท้าดวลนะฮะ ปรากฏว่าคงจะมีการไปพูดคุยน่าจะไปเข้าน่าจะไปเข้าเฝ้าไอ้ฮุนเซนเนี่ยแหละ น่าจะมีการไปพูดคุยแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอให้ดูดูภาพไปดูไอ้ฮุนเซนถึงกับนั่งควันออกตูดเลยนะครับบอกว่าลั่นออกมาเลยว่าไม่ยอมให้ กองทัพไทยเนี่ยหรือนาวิกโยธินของเราเนี่ยไปเอาตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมาล้อมตรงนั้นเพราะเนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนั้นมันประกาศว่าเป็น แผ่นดินของมันซึ่งจริงๆแล้วข้อเท็จจริงจะเป็นยังไงอะไรไม่สน เราสนอย่างเดียวว่าเราที่ไปตั้งตู้คอนเทนเนอร์นั้นตรงนั้นเนี่ยมันเป็นอธิปไตยของเรา และที่สำคัญเนี่ยไอ้ตึกรามบ้านช่องอาคารร้านค้าต่างๆของไอ้ฟ้านเนี่ยนะครับมันล้ำมาในอธิปไตยของไทย นะครับจนกระทั่งล่าสุดคุณกันจอมพลังก็บอกว่าถ้าแม่งดื้อแม่งไม่ฟังแม่งไม่รู้เรื่องแม่งขนกำลังมาเมื่อไหร่เดี๋ยวกูจะเอารถสูบซ่วมมา หวังว่าคงจะไม่มีไอ้นักศิษย์ส้นตีนทั้งหลายมามาปรามกูมาด่ากูอีกนะ ทำกันเลยครับในเมื่อมันคุยไม่รู้เรื่องนะครับในเมื่อเราเอาน้ำ เย็นลูบไปแล้วนะครับถ้าคุยไม่รู้เรื่องก็ต้องเอาขี้ฉีดอันนี้ผมเห็นด้วยเลยนะครับ ใช้ขี้ฉีด อย่างน้อยขี้ฉีดใส่คนก็ไม่ตาย มันไม่ใช่อาวุธ <laughs> นะฮะฮุนเซนไม่ยอมนะครับเขาบอกเขาจะไม่ยอมนะแต่ว่าด้วยความไม่ยอมเนี่ยไม่เป็นไรไม่มีปัญหา แต่ผมบอกว่าฮุนเซนจะไม่กล้าเพราะล่าสุดวลาดิเมียร์ปูตินอย่างที่ผมเคยบอกกับท่านนาท่านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินท่านออกมาพูดเองว่าอย่าไปยุ่งกับเขา คือหมายความว่าเขมรมึงอย่ายุ่งกับไทยมึงรู้หรือเปล่าว่าไทยกับรัสเซียมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแค่ไหน นะครับมันถูกส่งถ่ายทอดนะครับมารุ่นต่อรุ่นนะครับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะครับที่เป็น เขาเรียกว่า <coughs> เขาเรียกว่าพระสหายนะครับเรียกว่าพระสหายระหว่าง พระรัชกาลที่ห้ากับ พระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สองนะครับทุกวันนี้ความสัมพันธ์ดีๆนี้ก็ยังปรากฏขึ้นอยู่ระหว่างไทยกับรัสเซีย ดังนั้นนะครับที่สิ่งที่วลาดิเมียร์ปูตินออกมาเตือนเขมรนั้น มันไม่ใช่ว่าเป็นการเตือนเล่นๆนะครับแต่เป็นการเตือนจริงๆว่าถ้ามึงไปแตะต้องเขาอีกทีหนึ่งเนี่ย รัสเซียจะไม่อยู่เฉย นะครับเขาก็เตือนกันมาอย่างนี้นะครับและรวมถึงจีนเนี่ยก็มีการเรียกประชุมผู้นำนะครับ เวียดนามผู้นำสปป.ลาวรวมถึงพลเอกเตเซฮาเขาก็เรียกไปประชุมแต่เตเซฮานี่ไปสองรอบแล้วไปสองรอบแล้วไปสองรอบติดๆกันเลยนะครับแต่ผมว่าไม่รู้ประชุมแต่ว่ารอบแรกรู้ว่าประชุมลับ แต่รอบสองรอบสามเนี่ยไอ้รอบสองเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาจะรับหรือไม่รับผมก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆการประชุมของจีนที่มีผู้นำเวียดนามและผู้นำลาวรวมถึงพลเอกเตเซฮา ประกอบกับคำเตือนของรัสเซีย ผมว่างานนี้ฮุนเซนไม่กล้าที่จะขยับ และผมเชื่อมั่นว่าวันที่แปดนะครับวันเลือกตั้งจะไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้น เผลอๆแม้แต่กระสุนนัดเดียวนะครับที่เราเคยคาดว่าน่าจะมีการยั่วยุกันในวันที่เจ็ด รวมมาถึงการยั่วยุกันในวันที่แปดซึ่งจะเป็นวันที่หนักที่สุดในการยั่วยุ ถึงเวลานี้นะครับถึงเวลานี้ ยังเงียบอยู่ยังไม่มีแม้แต่เสียงปืนนัดเดียวยังไม่พบข่าวข่าวการเคลื่อนไหวของทหาร เขมรแดงที่อยู่ติดตามแนวชายแดนจุดต่างๆที่เคยยั่วยุยังไม่พบ นั่นถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่มีการยั่วยุกันในวันนี้นั่นก็หมายความว่า คำเตือนของรัสเซียคำเตือนของจีนคำเตือนของรัสเซียและก็ท่าทีของจีน น่าจะเอาจริง น่าจะเอาจริงแล้วนะครับทำให้ฮุนเซนนั้นไม่กล้าที่จะผลีผลาม ไม่กล้าที่จะสั่งการอะไรออกไปแม้กระทั่งไอ้ฟ้านนะครับที่ไปพบนายฮุนเซนเนี่ย ไปรายงานว่าเราเอาตู้คอนเทนเนอร์ไปปิดล้อมทั้งหมดนายฮุนเซนก็ได้แต่ออกมาขู่ว่าเขาจะเอากำลังมาปิดล้อมไทยเหมือนกัน ถ้าโดยปกติแล้วถ้ามันไม่มีเหตุการณ์อะไรนะครับถ้าจีนไม่ ไม่แสดงท่าทีขึงขังออกมารัสเซียไม่ออกมาเตือน ผมว่ายังไงวันนี้ก็มี แต่ว่านะครับเหตุการณ์มันพลิกสถานการณ์มันเปลี่ยนก็เลยทำให้ เขมรเนี่ยนายฮุนเซนเนี่ยอาจจะไม่กล้าในช่วงนี้ และถ้าเกิดหลังจากนี้ไปแล้วเนี่ยนายฮุนเซนจะกล้าไหมวันที่เก้า สิบ สิบเอ็ด สองจะยิงกันไหมไอ้ฮุนเซนจะปล่อยจรวดไหมยังครับ จากสถานการณ์เท่าที่ประเมินมาจากเหตุการณ์วันนี้เนี่ย เข้าใจว่าน่าจะอีกหลายวันหรือน่าจะเป็นเดือนเลย ทีนี้ไอ้ความน่าจะเป็นเดือนเลยเนี่ยถามว่ามันเป็นประโยชน์กับเราไหมทั้งสองฝ่าย เขมร มีโอกาสเติมกำลังมีโอกาสเสริมอาวุธ ของไทยก็มีโอกาสที่จะ สะสมกำลังพลเติมอาวุธเช่นเดียวกันรวมถึงนะครับปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนโดยการเอาตู้คอนเทนเนอร์มาติด มาติดตั้งเอาไว้ก็ ก็ถือว่าได้เปรียบทั้งสองฝ่ายแต่ว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าจะได้เปิด ผมคิดว่าเผลอๆเนี่ย น่าจะนานเลยเพราะว่าปัญหาภายในเขมรเองก็ยังไม่จบสิ้น แต่ก็วางใจไม่ได้เพราะมันมีเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในเขมรซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยถือว่าใหญ่หลวงมากแต่สำหรับเขมรมันไม่มีอะไรแต่เดี๋ยวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปพบกันคลิปหน้าผมจะทำคลิปขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับพี่น้องมีความเห็นเป็นอย่างไรก็ลองแสดงความเห็นมาดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากการกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยลากันไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ